สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องสะใภ้บุรีรัมย์ byสมหวังนะคะ วันนี้พามาทุ่งนาตอนเย็นค่ะ มาดูข้าวตายนะคะ ดูความแห้งแล้ง แล้งฝนไม่ตกมาสองอาทิตย์กว่าๆดูค่ะ ดูข้าวนะคะ ดูข้าว เดี๋ยวให้ดูข้าวนะคะ นี่ค่ะ จากวันนั้นที่ทุ่งเขียวๆ ตอนนี้ตายไปครึ่งหนึ่งเลยค่ะ ครึ่งนา นี่เลยค่ะ ที่เหลืองเขียวๆเหลืองๆนี่คือข้าวตายนะคะ นี่คือความแห้งแล้งตายไปครึ่งหนึ่งเลย ตายไปครึ่งนาเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมเนาะ ไม่อยากออกมาเลย สงสารนี่ตรงที่ยืนอยู่นี่ก็ ก็ตายนะคะ นี่เลย ให้ดูให้ดู นี่ถ้าถ้ายังแล้งอยู่ก็จะตายหนักกว่านี้ นี่ค่ะอยากให้ดูความ เหี่ยวเฉาของทุ่งหญ้านะคะ ทุ่งข้าวนะคะไม่ใช่ทุ่งหญ้า ทุ่งนาทุ่งนานี่ข้าวนี่ความเหี่ยวเฉาจากการที่ฝนไม่ตกมาสองอาทิตย์ความแห้งแล้ง เราไม่มีแหล่งน้ำนะคะ เรารอได้คือแหล่งคือที่เดียวคือน้ำฝน เรามีสระเหมือนกันค่ะสระอยู่ตรงนู้นอยู่ข้างล่าง ก็ไม่สามารถที่จะดึงขึ้นมาถึงนี่ได้เนาะ แหล่งน้ำ ก็ไม่มีเนาะ นี่แหละค่ะภาคอีสาน แห้งแล้ง ถามว่าขุดสระไหมคะขุดสระ นี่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 ข้างบนนี้ก็เป็นสระของของของคนอื่นนะคะจะอีกนาอีกเจ้าหนึ่งแต่ก็ไม่มีน้ำนะคะเขาก็ขุดสระไว้อยู่ติดกันนี่แหละค่ะ ให้ดูค่ะมันไม่มีน้ำนะคะนี่ค่ะ ไม่มีน้ำมีนิดเดียวแค่นั้นเอง มันใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลยค่ะ นี่ค่ะดู ตายสองอาทิตย์กว่าเองค่ะความแห้งแล้งแดดเผา นี่เลยค่ะอันที่อยู่ก็อยู่อันที่ตายก็ตาย แล้วที่เหลืออยู่ก็คือหญ้าขึ้น หนามาก นี่ถ้าฝนตกลงมาก็ต้อง ก็ต้องทำใหม่นะคะเนี่ยตรงเนี้ย เราก็ได้แต่รอ ก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะทุกปี นี่ความแห้งแล้งนี่ค่ะ ให้ดูความเหี่ยวเฉาของต้นข้าวนะคะ ซูมดูใกล้ๆเลยตายเลยค่ะนี่ค่ะ โอ้ยสงสารข้าวไม่อยากออกมานาก็เป็นอย่างนี้มาสงสารต้นข้าว เขาจะอดทนมากเลยนะคะเขาอยู่กลางแดดสองอาทิตย์กว่าๆเนี่ยตายเลย น่าสงสารเนาะ หว่านปุ๋ยวันที่สอง หว่านรอฝน ไม่มีน้ำนะคะ แต่ก็หว่านหว่านรอฝนไม่มีน้ำเลย มีเพื่อนมาช่วยหว่านด้วย มาหว่านปุ๋ยตอนเย็นนะคะ นี่มีคนมาช่วยหว่าน คือมันมันถึงฤดูต้องหว่านแล้วก็เลยต้องมาหว่านเนาะ เดือนสิบแล้วต้องหว่านปุ๋ยแล้วยังไม่เคยได้ใส่เลย ปีนี้แล้งหนัก ถ้าใส่ปุ๋ยฝนไม่มาก็ไม่ได้กินนะคะ คือข้าวต้องตายเลย <laughs> นี่
น่าสงสารชาวนาอย่างเรา
มีคนมาช่วยหว่านด้วย ข้าวอยากสวยนะคะ สวยอยู่เนาะ นี่คือข้าวค่ะ ไอ้ที่ตายก็มีเด้อ ไอ้ที่ตายก็มีเด้อ ไอ้ที่รอดก็มีเด้อ หว่านปุ๋ยยามเย็น มาแล้วน้องโนอึลสะใจมากเลยท่วมแน่ โอ้ มาแล้วมาแล้ว รอคอยมาทั้งปีนะคะ โนอึลเนี่ย ข้าวรอดแล้วค่ะ ข้าวรอดแล้ว น้องโนอึลมาแต่น้ำยังไม่เต็มสระนะคะ น้ำในคือ ฝนแล้งมานานนะคะเพิ่งจะมีฝนหนักๆมาพายุมา อันนี้คันนารั่วไหลลงสระเนาะ สมใจอยากของชาวนานะคะ น้องโนอึลมา จากที่ไม่มีน้ำ
จังเลยน้องโนอึ
น้องโนอึลนี่น่ารักน่ารัก ทุกคนรักน้องโนอึลหมดเลย
มาครบมาครบ
อย่าว่าแต่กบเขียดดีใจเลย คนก็ดีใจกบเขียดก็ดีใจดู จากที่แห้งแล้งตายนะคะ มาคืนวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ขออีก ขออีก จากที่ไม่มีน้ำเลยนะคะ เดือนสิบ คืนวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง
นึกว่าเขาบอกเดือนสิบสองน้ำถึงไหลทะลัก
ถ้ามาเร็วกว่านี้ข้าวน่าจะสวยกว่านี้เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร มาช้าดีกว่าไม่มาเนาะ ดีใจอากาศดีมากเลยอยู่ทุ่งนา นี่ค่ะน้ำน้องโนอึลน้องโนอึลมาเติมน้ำให้ สิบแปด สิบเก้า สองวัน วันนี้วันที่ยี่สิบ วันนี้วันนี้ไม่ตกนะคะ แต่ท้องฟ้าครึม ก็น่าจะตกอีกนิดหน่อยเนาะ นี่หว่านปุ๋ยก่อนหว่านปุ๋ยประมาณตั้งแต่วันที่สิบสี่นะคะ พอดีโนอึลพายุโนอึลมาก็มาเติมน้ำให้ก็พอดีเลยค่ะ ข้าวสวย รอดแล้วค่ะปีนี้ แต่ก็ไม่เต็มร้อยนะคะ เพราะว่าส่วนที่ตาย ก็ตายหมดแล้ว ข้าวก็ก็ซ่อมแซมอะไรไม่ได้แล้ว ก็ เอาส่วนที่เหลือแล้วกันเนาะ เราก็ปรับปรุงส่วนที่เหลือ นี่ค่ะน้ำ นี่บนคันนานะคะ คันนาทางทางที่เดินคันนา ฝั่งนี้เป็นนาพี่สาว ฝั่งนี้คือนาตัวเองค่ะ ฝั่งนี้นาตัวเองนะคะ นี่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้นาตัวเอง ฝั่งนี้นาพี่สาว มีความสุขค่ะ มีความสุข อยู่ทุ่งนาวันนี้ สองวันสามวันแล้วค่ะ ทุ่งนาวันนี้วันที่สามมาทุ่งนา ดูน้ำล้นคันนาล้นแล้วค่ะ ล้นแล้ว น้ำล้นคันนาเลยนะคะ แต่จะไปดูสระก่อนน้ำเต็มสระหรือยังเนาะ เดี๋ยววันนี้จะไปช่วยเพื่อนหว่านปุ๋ย ที่นาเพื่อนนะ แต่นาตัวเองใส่เรียบร้อยแล้วค่ะปุ๋ย ต้องไปช่วยกันค่ะ เพราะเราไม่ได้จ้าง เราไม่มีตังค์จ้าง เราเลยต้องช่วยกัน เราช่วยเขาเขาช่วยเรา ก็เลยไม่ต้องเสียตังค์จ้าง เนี่ยหญ้าตัวนี้เหมือนต้นข้าวเลยนะคะ เนี่ยถอนออกเมื่อวานเนี่ย เหมือนต้นข้าวเปี้ยเลย มีอยู่เยอะนะคะ เนี่ยเดี๋ยวคอยดู มันจะขึ้นมาเหมือนต้นข้าวแล้วดอกขาวๆ นู่นผักบุ้งฝั่งนู้นอะเยอะผักบุ้งอะ เฮ้ยน้ำไหลไหมเนี่ย เฮ้ยน้ำไหลเดี๋ยวปิดไหม เดี๋ยวจะปิด เดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อนไม่ให้ไหลพอแล้วเอาฝั่งนู้น เออนี่แหละจะปิดตรงนี้ นี่ค่ะน้ำคันนาไหลเดี๋ยวจะปิดตรงนี้ค่ะ จะปิดจะปิดค่ะ จะไม่ให้น้ำไหลนะคะ ต้นสักที่ปลูกไว้รอดค่ะรอดโตด้วย นู่นค่ะรอดทุกต้นด้วย น้ำเต็มสระแล้วค่ะ เหลืออีกนิดนึงยังไม่เต็มดีนะ
เริ่มสลายแล้ว
พายุจะสลายแล้วนะคะวันนี้น้องโนอึลจะไปแล้ว แต่เราก็พอใจแล้วค่ะจากน้ำในสระที่ไม่มีเลย ก็มีค่ะ นี่ก็ไหลลงสระอยู่จากน้ำตรงนี้ที่ไม่มีที่เราเคยให้ดูแห้งแล้งก็มีแล้วค่ะ เต็มแล้วค่ะ ข้าวเราก็เขียวอุ่มชุ่มชื้น ผักบุ้งก็เริ่มมาแล้วนะคะผักบุ้งหนาแน่นมากเริ่มมาแล้วเห็นไหม น้ำเกือบจะเต็มสระแล้วค่ะ เฮ้ยขาวขาวมึงดูตรงนั้นนะสระจะพังหรือเปล่าวะ
ค้าง
นี่ค่ะน้ำน้ำที่นาไหลลงสระ
ไม่ค้างถ้าน้ำมันเต็มมันก็นิ่งอยู่มันก็ไหลอย่างนั้นแหละ
จากเมื่อวานที่นิดนึงนะวันนี้วันที่สิบเราถ่ายตอนวันที่สิบแปดน้ำกำลังไหลลงสระ
ทางโน้นเดี๋ยวเดี๋ยวละต้นสัก
วันนี้อุ้ยสิบเก้าสิเราถ่ายลงสิบเก้าวันนี้วันที่ยี่สิบ
นี่มันจะขึ้นมาระดับนี้แล้ว เดี๋ยวน้ำทางนี้ไหลมา
เกือบเต็มแล้วค่ะเกือบเต็มแล้ว ดีใจ ดีใจน้ำเต็มสระ
ก็ดูกบ
วันนี้น้องโนอึลน่าจะออกไปจากบ้านเราแล้วล่ะ จะมีส่งท้ายหรือเปล่าเนาะเราอยากได้ส่งท้าย ชื่นใจ เป็นสวรรค์ของชาวนานะคะถ้าทุ่งนามีน้ำแบบนี้ แต่ถ้าแห้งแล้งแบบที่เคยให้ดูในคลิปคลิปที่แล้วมาผ่านมา ก็จะห่อเหี่ยวใจนะคะ ต้นไม้เราก็สดชื่นนะคะก็เริ่มโตขึ้นแล้ว
กูยังคิด
เราอยากให้น้ำเต็มสระนี้เลยค่ะเต็มเต็มล้นมาฝั่งนี้เลยอะ อยากให้เต็มแบบนี้เลยน่าจะเต็มอยู่มั้ง
เต็มเลย
เพราะทุกคนก็จะเริ่มกักน้ำนะคะถ้าน้องโนอึลออกไป ทุกคนจะกักน้ำหมดเลย แม้แต่ตัว ข้าพเจ้าเองก็กักเหมือนกันน้ำ แต่นี่เห็นไหมคะเนี่ย คลิปที่แล้วไม่มีน้ำเลย นี่เราหว่านปุ๋ยได้ ตอนวันที่สิบห้านะสิบสิบห้าค่ะสิบห้าเรามาหว่านปุ๋ย น้ำมาเต็มบึ้บพอดีเลยดีใจค่ะดีใจโอเคค่ะสวัสดีค่ะ แค่นี้ก่อนเนาะสวัสดีอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะกด subscribe ให้ด้วยนะคะช่องสะใภ้บุรีรัมย์ by สมหวังนะคะ ไม่มีสาระค่ะแต่อยากลงคลิปอยากถ่าย อยากถ่ายชีวิตของชาวนา เราเป็นแม่บ้านเนาะเราอยู่บ้านเราก็มาทำนา ทำงานบ้านทำ ธุรกิจส่วนตัวนิดหน่อยเป็นร้านเสริมสวย มีลูกค้าก็ทำ แต่วันนี้น่าจะไม่มีลูกค้านัดเนาะว่าจะไปช่วยเพื่อนหว่านปุ๋ยวันนี้น่าจะปิดร้าน นู่นเพื่อนคนนั้นเขาช่วยเราทำของเราเสร็จแล้วเราก็ต้องไปช่วยเขาคืน โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ